A
สำหรับผมผมเรียกมันว่า side
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะน้องก็ไม่ทันเทปเดี๋ยววะ
ทันพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เทปก็มีหน้า A หน้า B ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ต้อง หมุน
no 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 ความหมายอยู่ออก
อ๋อออกไม่ทันเทปครับ
ไม่ทันเทปพี่ออกทันเทป
ไม่ทันไม่ทันผมไม่ทันผมมาเป็น
ไม่ทันนะ เพลงที่อะไหร
ชื่อเพลงเอ่อเพลงนี้ชื่อเพลงว่าไม่อยากให้เธอหายดีครับ
ไม่เหมือนแช่งเลยนะ <laughs> ไม่อยากให้ เธอ
หายดี
เกี่ยวอะไรครับเพลงนี้
เป็นเพลงอกหักเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ที่จะพูดถึงประมาณว่าเราเลิกกันไปแล้วอ่ะ ทำไมเธอเอ้ย
เนี่ยนี่อยู่นี่ เฮ้ยชอบเออ มองแป๊บหนึ่งก็เหมือนเหมือนเต่าเหมือนกันนะ
<laughs>
เนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวโดนบล็อก เออเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนเต๋า พอจะเข้าใจ
ทางออกของคนใจแข็งไม่พอ กับการเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนไม่ รักกัน คือตกลงว่าคอยคอยห่าง
เฮ้ย
ให้ต่างคนค่อยค่อยทำใจ
ขนลุก เพลงนี้ดังไหม
มันคงเป็นทางที่เจ็บน้อย
ไม่ไม่เนาะไม่
หรือเป็นเพลงที่
กว่า
ค่อยครับ
ชอบ
เป็นเพลงที่ผมชอบครับ
ชอบใช่ไหมเข้าใจเหมือนผมแหละ
ในวันที่ใจเธอเริ่มแข็ง
คุณโอเอบอกว่าเป็นเพลงที่เปิดในโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะไม่
แรง
ชอบ
อยากให้เธอหายดี
ใจฉันบอบบางเหลือเกิน
โอ้ชอบชอบ เฮ้ยดีนะคุณเป็นคนร้องเพลงเพราะนะ
แล้วที่เธอหาย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยร้องเพราะจริงไม่โกหก
เจ็บ แต่ว่าฉันไม่พร้อมเริ่มใหม่ อย่าเพิ่งจากกันวันนี้
ชอบเอฟชอบปกอะ เกาหลีดิ
จะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหายด
อื
ี
ม
ทนเจ็บเป็นเพื่อนฉันที ตอนนี้ไม่พร้อมปล่อยมือและยอมให้เธอไป ไม่อยากให้เธอตัดใจ
ขอบคุณคุณแนนซี่นะครับ
กลัวใครมาแทนที่กัน ยังรับความจริงไม่ได้ กลัวถ้าเธอหายดี คนคนนี้ต้องกลายเป็นคนอื่นไป
โอ้ยเพลงนี้ชอบ ชอบอ่ะ สยิวกิ้วดิ
โกหกและให้ความหวังฉันก่อน
That's right girl
อย่าเพิ่งบอกกันได้ไหมว่าเธอ พร้อมจะไป อยากให้เธอนั้นมีความสุขแต่ว่ายังรักเธอ
และช่วงระหว่างที่ทำเพลงนี่ได้มีการมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อแต่งเนื้อหรือทำอะไรบ้างไหมฮะ
เอ่อเริ่มมีโอก
รัก
จะบอกว่าเริ่มมีโอกาสได้มีส่วนร่วมเนี่ยครับน่าจะเป็นช่วงแบบเอ่อท้ายๆอัลบั้มแรกครับที่แบบเราเริ่มแบบใส่ไอเดียเราได้แล้วเราเริ่มมาเขียนเนื้อเองแล้ว
อ่า โอเค ครับผม
ก็เริ่มจากตอนนั้นครับส่วนอัลบั้มนี้ก็มีเพลงที่เอ่อ